อันยองนะคะ สวัสดีทุกคนนะ ขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AjumMa Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็อยู่ในซีรีส์ของการอธิษฐานนะคะ ของ Genshin Impact นะ เราก็จะมาเปิดนะคะหาพี่อีโต้นะ ส่งท้ายกันสักเล็กน้อยนะ ว่าเราจะหลุดหรือว่าเราจะได้พี่อีโต้นะคะพวกเธอ คือตอนนี้ประวัติเราก็น่าจะประมาณ 50 นะคะ เพราะว่าล่าสุดที่เราเปิดอาบิโดไปเนาะ ก็เดี๋ยวฉันก็ไม่แน่ใจว่าฉันจะมีพอเปิดนางไหมนะคะโอ้ยเรามีเม็ดฟรีรายเดือนอีก 5 เม็ดนะคะ จะออกใน roll ที่ 60 นี้เลยหรือเปล่า
도마뱀 꼬리, 후추, 별소 라?
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้อีโต้ไหมอีก 12 ชั่วโมงหมดนะคะเปิดตอนใกล้จะหมดนี่แหละ
또 뭘 넣 어야 머리 가 깨질 정도로 맛없는 술이 될 까?
อาจจะมีดวงก็ได้นะ เริ่มเลย roll ที่ 60 ทองไหมทองกรีดเลยนะ ม่วง <laughs> อีโต้อะไรโกโลซี1นะ อะไรนะตื่นมาสาบเหรอทำไมลายคุณจูจิโน่ อย่าลายสิเดี๋ยวบอกไปนอนเอเอแล้ว โกโลซี1เลิศ เลิศเธอโกโลซี1ฟิต ซี8หุยสีดาว2ตัวเธอลางสังหรณ์มันมาแล้วล่ะ โกโลซี1นะฟิตซี8นะคะ อ่ะกดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโลที่7เอ๊ะ หรือว่ากดทีละ1ดีเธอ เอ๊ะหรือว่ากด10ไปเลย อ่ะกด10ไปเลยนะคะ7อันนี้คือโลที่70นะคะ เรามาลุ้นกันนะคะ ถ้าทองนี่คือกรีดรอเลยนะ ม่วง อุ๊ย ออกโลที่76เหรอ บาบาร่า อิคุโยะ อิคุโยะมาเลยเหรอ เปิดมาก็ขี่อิคุโยะเลยนะคะ มาลุ้นโกโล C2 กัน เอ๊ะ หรือว่ามันออกไปแล้วนะสีดาว สกิปฟิเซียว1ทำไมถึงออกเป็นอาวุธน่ะ อุ๊ย ทองไหนเหรอ แรงมากทองไหน <laughs> ทองซี กดทีละ1คือบูดดีกว่า แต่ว่ามัน70แล้วนะเธอ อ่ะลองกดทีละ1ไปดูนะคะ
도마뱀 꼬 리, 후 추, 별소라?
71นะคะ เผื่อมันออกก็คือออกเลยเลย
또 뭘 넣어야 머리가 깨질 정도로 맛없는 술이 될까?
เพราะว่าเพชรเราไม่พออยู่แล้วนะ อีก10เม็ดเนี่ย ไม่พอไม่พอนะคะ พอได้แค่ทีละ1นะ ก็ยังไม่มานะคะ72 72นะคะ73นะคะ ก็ยังไม่มานะ
นิ่งติด
74 ไม่มีแสงอะไรเลยนะคะ 75นะคะ
너 기다린 거 아니 야.
ม่วงโอ้โห75 เป็นม่วงนะคะ
그 냥 쉬고 있었 어.
บาบาร่าอีคุโย
สิบหรือเปล่าพี่
เมื่อกี้70เท่าไหร่นะ75อ่ะ76นะคะ โลที่คุณ อ้วนๆบอก ขาวมาเลยนะคะ อ่ะเรายังมีต่อนะคะ เรายังมีอีก3โลนะคะ อ่ะมา7อะไร76ใช่ไหม77 77ก็ยังไม่มานะคะ78ก็ยังไม่มา
슈, 별소라?
อุ้ยปกติมันออกแล้วนะ5ดาวเนี่ย
머리가 깨질 정도로 맛없는 술이 될까?
79 มาแล้วมาแล้วเธอทองทองอีโต้อีโต้ อีโต้เย้
อีโต้ไหม
อีโต้
เย้อีโต้อะ
ไม่หลุด ไม่หลุดโอ้50%เย้ โอ้ยเจ็ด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  เดี๋ยวมาลุ้นว่าเฉินเถอจะนี่ไหมจะหลุดไหม ก็คือมีถึง90ไหมเฮ้ยไม่หลุดว่าเอ้ย
너 기다 린 거 아니 야.
โลที่เก็บจะ 80เลยนะ
그 냥 쉬고 있었 어.
บอกแล้วว่าลางสังหรณ์มันมาว่าเราจะได้อีโต้นะ ในที่สุดเราก็ได้พี่อีโต้นะคะบอกแล้วอีโต้ 100% จริงหรอ เฮ้ย เลิศ congratulation แล้วนะคะเธอ ไม่หลุดนะจ๊ะ สรุปกลับไปโลกตัวเองก็คือไม่มีนะเพราะว่า co-op อยู่ตอนนี้ <laughs> โอ้เราคือ
อีโต้ซีสองอะนะ
โดน bug <laughs> โดน bug หนึ่ง ฮะ นี่นะคะเลิศมากเราไม่หลุดนะคะทุกคน วีมันเลิศมาก
도마뱀 꼬리,
ฉันแบบตรง rate มานานไม่ได้ตรง
슈, 별 소라?
rate มานานแค่ไหนแล้วนะคะ
아, 또 뭘 넣 어야
เป็นการ comeback ที่ยิ่งใหญ่จริงๆเลยนะคะ
머리가 깨 질 정 도로 맛없는 술이 될까?
โนหนึ่งนะคะโนหนึ่ง ภูมิใจอ่ะเปิดต่อไหมไม่มีเพชรแล้วนะคะหมดพอดีเธอโลสุดท้ายในกระเป๋าพอดีเป๊ะเลยอ่ะ นะ ลดออกค่ะออกค่ะ อีโต้เดี๋ยวไปดูอีโต้กันนะคะ เดี๋ยวไปดูบาบาร่าซีอะไรคะ โอ้ยบาบาร่าไม่ C6 อีกหรอบาบาร่า C5 นะคะพวกเธอ <laughs> โอ้ ดีอยู่ดีอยู่ C5 ก็โอเคนะคะ มัน buff skill ออกมา โกโล C1
몸이 더 유 연해.
C1 คืออะไรได้อ่ะ โอเคค่ะไหนค่อยไปดูนะคะเดี๋ยวอีโต้อยู่ไหน โอ้ยอีโต้เธอเราได้อีโต้แล้วนะคะ
냥.
นี่แหละเราจะได้ทำทีมหินแบบนีโอทีมหินแบบจริงๆจังๆไม่ออกสองฮูเต่าเหมือนฮูเต่าเหรออันนั้นฟุกมากเลยฮูเต่านั่นกรีดจริง ถ้าไม่มาก็บูดนะเชิญเถอะก็มารอลุ้นว่า50-50นะคะ อ่ะโอเคนะคะฉันบอกอุ๊ยคุณเนโกะหมานมากเลยวันนี้คือคุณเนโกะบอกว่า
꼬리,
คุณอะไรนะอีโต้อยู่ที่ร้านค้าดอกไม้ไฟนะคะ
또 뭘 넣어야
แล้วก็มีคนบอกว่าอีโต้ 100% แน่นอนนะคะฉันก็มีลางสังหรณ์ว่าฉันจะได้อีโต้เหมือนกันก็เลยยอมเปิดไงใช่ไหม
머리 가 깨져 도 맛없는 술 이 될까?
โอเคนะคะก็อธิษฐานรอบนี้ก็ถือว่า complete นะคะเดี๋ยวมารอดูนะคะแพทหน้านะว่าฉันจะมีพอกด90 โล 80มันเห็นไหมมันออกประมาณ80 โลนะเธอมันไม่ถึง90หรอกถ้าไม่เกลือจริงๆอะนะ <laughs> ก็มีประมาณ 80-70 ก็โอเคนะคะลองเสี่ยงเปิดดู สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในตู้หน้านะคะอันยองค่ะทุกคน